สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้ก็จะมา เล่าถึงเรื่องอตัวเครื่อง MacBook นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น macbook pro อ่าไม่ใช่ Pro นะครับ macbook Air เอ หนึ่งสี่หก นะครับ นี่ มาในการลูกค้าทำการเปลี่ยนตัวซิลิโคนเองนะครับเปลี่ยนซิลิโคนแล้ว ตัวกระจกนะครับกระจกตัว ซี พี ยู เนี่ยมันมีรอยร้าวนะครับ มีรอยร้าวไม่รู้ว่าเกิดจากการตกกระแทกหรือว่าเมนบอร์ดมันช็อตจนทำให้ตัว ซี พี ยู มันร้อนเกินแล้วมันก็แตกนะครับ ตัวกระจก ซี พี ยู เนี่ยมันแตกแล้วมันก็เลยทำให้ ตัวเครื่องเนี่ยมันเปิดไม่ติดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าตัวกระจก ซี พี ยู เป็นแบบไหนนะครับ ตัวกระจก ซี พี ยู นะครับจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับผม อ่า ตรงนี้เนี่ยคือ ห้ามเป็นรอยเลยนะครับตัวกระจกตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นรอยแล้วมันจะทำให้เครื่องเนี่ยมันมีอาการ เปิดไม่ติดได้นะครับมันก็จะมีรอย ร้าวนะครับตรงนี้ รีบเข้าไปดูกลุ่มพี่แบงค์หน่อย มีรอยร้าวตรงนี้นะครับ อ่ะ มีรอยร้าวแล้วเนี่ยแล้วก็ผมลองวัดคอยนะครับวัดคอยเนี่ยมันจะได้ ศูนย์โอห์มนะครับปกติแล้วนะครับในส่วนตัวลายไฟตัวชุด ซี พี ยู เนี่ยมันจะต้องได้ประมาณ สิบโอห์มนะครับชุดนี้เนี่ยจะต้องได้ประมาณสิบโอห์ม อ่าสิบโอห์มนะครับ โดยประมาณนะครับผันแปรได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือไม่เกินสิบห้านะครับ ถ้าเกินไปมากกว่านั้นนะครับมีโอกาสที่เครื่องเนี่ยจะเปิดติดไม่ขึ้นภาพได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของตัวชุดลายไฟตัว ซี พี ยู นะครับอันนี้จะเป็นบอร์ดรุ่นเก่านะครับจะมี เอช เอ็ม แยกนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับจะมี ส่วนกระจก อ่ะ อันนี้เป็นตัวบอร์ด Mac Air รุ่นใหม่นะครับก็จะมีเป็น ซี พี ยู คอยาวนะครับมี เอช เอ็ม ในตัวแล้วก็มี ซี พี ยู นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวกระจกตรงนี้เนี่ยก็จะ แตกเหมือนกันนะครับตัวค่าโอห์มนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคอยของตัว ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ตรงนี้นะครับได้รับไฟ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับตรงนี้ก็จะจะได้ประมาณสิบโอห์มเหมือนกันนะครับสิบโอห์ม เนี่ยถ้าค่า ซี พี ยู ได้สิบโอห์มนะครับถือว่าปกตินะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ตรงนี้ได้ศูนย์โอห์มนะครับจับเปลี่ยน ซี พี ยู ได้เลยนะครับ ซี พี ยู เนี่ยเปลี่ยนถามว่าเปลี่ยน ถามว่าเปลี่ยนเนี่ยยากไหมนะครับก็ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันมีขาตะกั่วค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ต้องใช้ความละเอียด มากๆเลยนะครับถึงจะทำการ วางตัว ซี พี ยู ให้มันกลับมาเข้าที่ได้นะครับนี่ โอเค แล้วก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับผม นี่ ซี พี ยู นะครับ ก็ใช้เป็น gen เดิมนะครับ ใช้เป็น gen เอ่อ gen ห้านะครับผม เดี๋ยวก็จะเป็น สองจุดเจ็ด นะครับ กิกะเฮิรตซ์ Dual Core นะครับ Dual Core แต่ว่าเป็นตัว Gen ห้า นะครับ ถ้าเป็นปี สิบสาม สิบสี่ ก็จะใช้เป็นตัว ซี พี ยู Gen สี่ นะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม ก็ยังไงขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ช่างเป้ ทางหน้าร้านนะครับ Smile IT Service มีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับผมสามารถไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ